อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ เรื่องนี้สำคัญนะครับ อยู่ให้เป็นคืออะไรฮะเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องพูดในสิ่งที่คิดทั้งหมด คิดทุกสิ่งที่พูด แต่ไม่ได้พูดทุกสิ่งที่คิด บางทีบางจังหวะในการที่จะทำงานหรือว่าเรียนรู้หรือว่าอยู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบพูดออกไปให้มันแบบตรงๆทุกอย่าง หรือว่าแบบเปิดหน้าชนอะไรทุกอย่าง เราต้องมีจังหวะที่จะสวนเต็มๆอ่ะโดยยกตัวอย่างการต่อยมวยก็ได้ทำไมเขาไม่ใส่เต็มทำไมเขาไม่ต่อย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 ให้ตายไปเลยใช่ไหมบางทีเขาจะมีจังหวะการพักหายใจการหลบการแยบเบาการนู่นนี่นี่สิ่งที่ผมจะกำลังจะสื่อคือมันต้องมีจังหวะเรายอมถอยเพื่อที่จะสู้เคยได้ยินไหมย่อเพื่อกระโดดให้มันสูงขึ้น อันนี้คือการยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอยู่ให้เป็นนะครับบางทีเราอาจจะต้องแกล้งโง่ซะบ้างทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวซะบ้างเพื่อรับรู้ในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดยังไงไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่าโอ้ยฉันเก่งอย่างนั้นฉันฉลาดอย่างนั้นฉันรู้อย่างนั้นฉันรู้อย่างนี้บางทีมันเป็นการเปิดเผยอันนี้ในมุมธุรกิจเลยนะมันเป็นการเปิดเผยจุดอ่อนให้อีกท่านอีกคนหนึ่งเนี่ยทราบว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรรู้อะไรบ้างดังนั้นเนี่ยไม่รู้ก็ได้รู้แต่ไม่พูดก็ได้รู้แล้วไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่มีใครว่าอะไรนึกออกไหมอย่างที่ผมบอกอยู่ให้เป็นเย็นให้พอเย็นก็คือใจเย็นๆเย็นเข้าไว้ไม่ต้องร้อนตามใครร้อนมาไม่ต้องร้อนตามเอาเย็นเข้าสู้ถูกไหมรอให้ได้ก็คือมีจังหวะควรรอนะครับไม่ใช่ว่าจะโอ้โหใส่อย่างเดียวมากูใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็ม จังหวะไหนควรใส่เหมือนการขับรถอะเวลาทางตรงคุณใส่เต็มข้อแต่ว่าเวลาเจอโค้งเจอยูเทิร์นคุณต้องชะลอนี่คือเรื่องปกติถ้าคุณไม่ชะลอก่อนเข้าโค้งคุณก็ชนไม่ชะลอก่อนยูเทิร์นคุณก็ชนดังนั้นเนี่ยชีวิตนี้มันก็เหมือนการขับรถจังหวะไหนควรใส่จังหวะไหนควรรอจังหวะไหนควรเบาดังนั้นเนี่ยเราต้องมีจังหวะไม่ใช่ว่าโอ้โหชีวิตนี้กูสู้เต็มที่กูใส่เต็มข้อกูไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแบบเนี้ยมันก็ได้แต่ระยะยาวมันไม่รอดนั่นเองเนอะนึกออกไหม